สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ อุปกรณ์สิ่งหนึ่งนะครับ ชื่อ Wireless N USB Adapter นะครับ ก็หลายๆคนนะครับก็อาจจะรู้จักอุปกรณ์สิ่งนี้นะครับ เป็นอย่างดีอยู่แล้ว แต่ทีนี้เนี่ยก็พอดีว่าที่บ้านมีคอมพิวเตอร์นะครับ PC นะครับต้องการใช้เป็น Wireless นะครับ ก็เลยไปเดินหานะครับที่ร้าน สรรพสินค้านะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับทางด้าน IT อะครับ ก็ไปเจอเจ้าสิ่งนี้ครับ สิ่งนี้เนี่ยเป็น Wireless N USB Adapter นะครับ ก็เป็นตัวนะครับรับสัญญาณนะครับWireless นะครับอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยยี่ห้อของอันนี้เนี่ยที่น่าสนใจนะครับ ชื่อยี่ห้อ D-Link นะครับ ชื่อรุ่นย่อยนะครับ ตามนี้นะครับก็คือ รุ่นนะครับ DWA-132 นะครับ รุ่นนี้นะครับก็จากการ survey นะครับมาเนี่ยก็ ส่งสัญญาณนะครับค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ มีประสิทธิภาพในการทำงานค่อนข้างดีและที่สำคัญนะครับ ก็คือได้ประกันดีด้วยก็คือประกัน Lifetime นะครับ ก็ทีนี้เนี่ยหลังจากตอนที่ไป เลือกซื้อสินค้าตัวนี้มานะครับ ก็พบว่าตรงนี้นะครับเขามีเงื่อนไขนิดนึง ก็คือเจ้ากล่องนี้ต้องเก็บเอาไว้ นะครับทำไมกล่องนี้ต้องเก็บเอาไว้นะครับ เพราะว่ากล่องนี้เนี่ย มีการระบุนะครับ serial แบบ lifetime เอาไว้ ก็คือเจ้ากล่องนี้ต้องเก็บเอาไว้นะครับ โดยมีเงื่อนไขง่าย ๆนะครับ ก็คือว่า 1. สินค้าที่อยู่ข้างในนะครับ ที่ใช้ตัว wireless นะครับ จะต้อง เสียหายจากการใช้งานนะครับ อย่างเช่น แตกหักบุบสลายไปอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ตรงเงื่อนไขในการ รับประกันนะครับ ถ้าเกิดว่าสูญเสียจากการใช้งานนะครับ ก็สามารถที่จะไปประกันได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะ แกะกล่องนะครับดูสินค้าข้างในเลยละกันนะครับ แกะกล่องแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวคราวนี้ดูภายในสินค้านะครับว่าจะเป็นยังไงอ้อลืมนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับจาก ทางด้านหน้านะครับ ก็บางคนเนี่ย ก็ดูทางซ้ายเนี่ยนะทาง ซ้ายมือนะครับ ที่นิ้วที่ผม ชี้ไว้นะครับ ส่วนนี้เนี่ยครับก็จะมีการ support Windows 8 นะครับด้วยนะครับ แล้วก็มีได้รับเกี่ยวกับคุณสมบัติของสินค้าจะมีรองรับมาตรฐาน IEEE 802 นะครับ.1.11N นะครับ 802.11G นะครับ และ 802.11B เนี่ยนะครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ อีกนิดนึงนะครับ ก็คือในส่วนของ ราคาตรงนี้เนี่ยค่อนข้างน่าเร้าใจด้วยนะครับ นอกจากราคาเรื่องของประกันก็คือราคาเพียง 350 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยถือว่าถ้าดูจากสภาพภายนอกนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะดูเกินราคาที่จะได้รับจากสินค้านะครับ ก็เดี๋ยวยังไงนะครับ ก็ยี่ห้อก็น่าสนใจอยู่ ถ้ายังไงเดี๋ยวลองดูข้างในดีกว่า เขาจะให้อะไรมาบ้างนะครับ มาแล้วนะครับ อันนี้กล่องเปล่าไม่มีอะไรแล้วนะครับ ทีนี้ก็สภาพกล่องแพ็กเกจนะครับที่ให้มานะครับ ก็อันนี้เป็น ตัวสินค้านะครับ ตัวสินค้าเนี่ยมาดูครับ ก็ ถูกเก็บไว้นะครับ วัสดุหีบห่อครับ ก็กันกระแทกนะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างโอเคนะครับ ต่อมานะครับ ตัวสินค้านะครับ ก็เป็น อันนี้ครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ก็ ทางร้านนะครับ ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าถ้าเกิดว่าสินค้าเนี่ยมี ความเสียหายนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็ในส่วนนี้เนี่ยสามารถ เปลี่ยนสินค้าใหม่นะครับ ได้ภายใน 7 วันนะครับ ตรงนี้ก็ ให้นี้อันนี้ให้มันหนึ่งอันเดี๋ยวผมแกะดูก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง นะครับ นะครับ ก็คุณภาพของวัสดุนะครับ ก็ เป็นคล้ายๆเหมือน ทำไดร์เลยนะครับ ตรงนี้ เป็น USB นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ ตรงนี้นะครับ เป็น serial นะครับ สินค้าอยู่ ก็น่าจะตรงกับกล่องนะครับ ที่เขาให้มานะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมีเจ้าแผ่นนี้ครับ แผ่นนี้ไว้ทำอะไรนะครับ ก็คือในกรณีที่ ถ้าเกิดว่าเจ้าตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้ครับ ไม่ support นะครับ กับ Windows ที่ใช้งานนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็สามารถนำแผ่น น่าจะเป็น driver นะครับของ USB เจ้าสิ่งนี้แหละครับ ตรงนี้นะครับก็เอาไปใช้งานลงโปรแกรมได้นะครับผม ก็จากดู ของที่ทาง D-Link นะครับ รุ่น DWA-132 ให้มานะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ เรื่องของ packaging นะครับ แล้วก็เรื่องของตัวสินค้านะครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงนะครับ ก็จะมีรุ่นนี้เนี่ยจะมีรุ่นย่อย 2 รุ่นนะครับ ก็ จะมีรุ่นนี้ก็คือ DWA-132 กับอีกรุ่นหนึ่งซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่า จะเป็นราคา 250 ซึ่งจะส่งผ่านข้อมูลเนี่ย ได้ระยะน้อยกว่านะครับ แต่ทีนี้ผมเองเผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับ เลือกซื้อรุ่น DWA-132 นะครับ มาใช้ในราคา 350 บาท เพราะว่าคิดว่าถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยมีจุดกระจายสัญญาณเนี่ยไวเลสนะครับ ที่ไกลออกไปอีกหน่อยนะครับ ตัวนี้เนี่ยครับก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ก็แตกต่างกัน100นะครับเผื่อเหลือเผื่อขาดครับ ก็ตัดสินใจซื้อรุ่นนี้มาใช้ครับ ก็ ยังไงในส่วนนี้นะครับ ถ้ารีวิวผิดพลาดประการใดครับ ก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผม ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ